Oh, wow. Wow.
ทำไม Will Smith ตบ Chris Rock อย่างนั้น เรามาดูคำแปลกันค่ะ
Jada, I love you. G I. Jane two, can't wait to see it. All right?
คริสเนี่ยพูดว่า Jada I love you ก็คือ Jada ฉันรักเธอนะ นางก็ต่อได้ว่า G I. Jane two can't wait to see it เนี่ยแหละค่ะคือเปิดประเด็น G I. Jane ทู คือหนังเรื่องหนึ่งเมื่อนานมากแล้วที่ตัวหลักเนี่ยเป็นผู้หญิงหัวโล้น ก่อนอื่นให้ดูก่อนค่ะว่านี่คือ Jada นะคะ และนี่ก็คือหนัง G I. Jane ที่แสดงโดยผู้หญิงหัวล้าน แล้วเจด้าเนี่ยเขากำลัง suffer กับโรคผมร่วงเป็นหย่อมๆ ต้องโกนผมทิ้ง เนี่ยมันก็คงจะไปทำร้ายจิตใจเขา Will Smith ก็เลยโกรธแทน ถ้าดูจากในคลิปเมื่อกี้จะเห็นว่าเจด้าทำหน้าแบบ มองบน
Will Smith just smacked the shit out of me.
มาดูกันว่าวิลพูดว่าอะไรต่อ
Wow, dude. It was a G I. Jane joke. Keep my wife's name out your mouth. I'm going to, okay?
วิลบอกว่า take my wife's name out of your mouth คือเอาชื่อของภรรยาของฉันอะออกมาจากปากของเธอเลยอารมณ์ว่าเอาชื่อออกมาจากปากของเลย Wow dude เฮ้ยแกหรือเฮ้ยมึง it was a G I. Jane joke ก็คือมันน่ะแค่เป็นมุกขำๆเกี่ยวกับ G I. Jane เอง เสร็จ Will Smith ก็ repeat สิ่งเดิมอีกหนึ่งรอบ แล้วคริสเนี่ยก็แบบเฮ้ยพูดว่า I'm going to okay I'm going to ก็คือฉันจะทำโอเค โอเคนะ หลังจากนั้นก็ดำเนินงาน Oscars ต่อแบบกร่อยๆ อยากรู้ว่าทุกคนมีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างคะ?